มาอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เอกามีพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะฮะก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนะฮะเป็นผงรากบัวธัญพืชนะฮะเอกาสั่งมาจากแอปสีม่วงเนาะครั้งที่แล้วก็กินยังไม่อิ่มก็หมดแล้วเนาะก็คือสั่งมานานมาก15วันกว่าจะถึงนะฮะพอกินได้นิดเดียวก็หมดแล้วเนาะต้องรอสั่งแต่อันนี้รอบนี้คือสั่งแบบ5วันก็ถึงแล้วนะฮะ แค่เปลี่ยน เป็นร้านเปลี่ยนสีเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ไม่อับเหมือนครั้งที่แล้วเนาะเม็ดทานตะวันนะฮะนี้เราก็จะมารีวิว นี่แบบนี้นะฮะซื้อ กระป๋องน้องก็จะมีความบูบี้นิดนึงนะครับเพราะว่าสงสัยแบบ คนส่งเขาโมโหที่โทรหาเอกาไม่ติดมั้งเขาก็โยนโยนโยนมั้ง แต่เอกาก็ไม่ถือสานะเพราะว่าเรากระหายการรีวิวเนาะนี่ หีบห่อเขาจะไม่ได้ใส่การกระแทกมาเหมือนรอบแรกเนาะแต่ว่าข้างในเขาอะไม่อับหรือโอเคกว่ารอบแรกเลยแหละแล้วก็ส่งเร็วด้วยนะฮะเอกาเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนาะแล้วก็ไม่ได้แก้เบอร์นะฮะ ในระบบเพิ่งแก้เองจากนั้นเราก็เปิดแล้วก็ ใส่เลยนะฮะ5ช้อนโต๊ะแล้วก็รอน้ำเดือดระหว่างที่รอน้ำเดือดเรามารีวิวนะฮะเนื้อสัมผัสทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะฮะยกเว้น พุทรานะฮะซึ่งเขาจะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆเห็นไหมฮะเพื่อนๆรอบแรกเขาจะหั่นเป็นเส้นๆเนาะเหมือนหั่นลายตามยาวอ่ะเพื่อนๆนี่นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดเลยที่ไม่เหมือนเดิมก็คือกระป๋องที่บูบี้กว่าเดิมพัสดุที่ไม่ได้ใส่กันกระแทกมาแต่ที่ดีกว่าเดิมก็คือเม็ดทานตะวันไม่อับเหมือนรอบแรกนะฮะอันนี้เป็นสีอื่นเนาะครั้งที่แล้วเอกาสั่งเป็นสีแดงนะฮะจากนั้นเราก็เทน้ำร้อนๆให้ร้อนเดือดยิ่งดีนะฮะแล้วก็รีบคนให้เร็วที่สุดจนเขาใสนะฮะถ้าเขายังไม่ใสก็เติมลงไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ใส่ยากนิดนึงเพราะว่าเราใส่ไปตั้ง5ช้อนโต๊ะนะฮะน้ำก็ต้องแบบพอดีสมมาพาควรกับปริมาณรากบัวเนาะ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเขาก็จะมีความเหนียวนะฮะเรามาลองชิมกันเลยนะฮะเรามาลองชิมกันเลยนะเพื่อนๆนี่ วันนี้อากาศดีแบบไม่ร้อนมากเนาะเอกาแต่งตัวสบายๆชิมรากบัวอร่อยมากเลยเพื่อนๆบางคนอาจจะว่าหวานน้อยเกินไปมันไม่หวานเอกาคิดว่าพอดีแล้วนะฮะเขาก็จะมีความหวานจากลูกเกดจากพุทราจีนนะฮะซึ่งเราอย่าหวานเยอะเลยนะฮะเอาแบบพอดีพอดีเอกาคิดว่าโอเคแล้วแหละเนี่ยแต่มันจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่มันยืดๆยืดๆหยึงๆยิบหยึงนะฮะเพื่อนๆนี่สำหรับอันนี้เป็นกรณีที่แบบเพื่อนๆใช้น้ำไม่ร้อนนะฮะเราจะแก้ปัญหายังไงอย่าไปทิ้งนะฮะไม่ทิ้งเนาะหลักการเดียวกันก็คือการทำราดหน้านะฮะเพื่อนๆเอาน้ำผสมแป้งแล้วก็เอาไปใส่ความร้อนนะคนโคเลโคเลเข้าไปนะฮะเพื่อนๆนี่คนด้วยไฟปานกลางแล้วก็ใช้ไม้พายที่เป็น ไม้นะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะขูดเอาเทฟลอนออกเป็นมะเร็งนะเพื่อนๆนี่คนไปอย่าหยุดเลยนะฮะแล้วก็ใช้ไฟปานกลางพอจนเขาใสแล้วเขามีความเหนียวข้นแบบนี้อันนี้คือใสดีนะครับถ้าชัวร์ก็คือทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่อันซ้ายมือก็จะเป็นการเทน้ำร้อนราดลงไปนะฮะซึ่งอาจจะไม่ใสเท่าอันนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมไปตำกันนะเพื่อนๆอย่าอันนี้คุมหิวได้แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอกาด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วฮะบาย